อ่ะนะครับวันนี้เรามา test ระบบนะครับ ระบบหิ้งพระหมดสูตรได้อีกหิ้งพระกันมา เห็นบอกว่า เห็นมาเบิ้งนะครับหิ้งพระเป็นยังไง นี่ เก็บทุกเม็ดนะครับ เก็บทุกรายละเอียด สแลก ไม่โดนนะครับ เมื่อกี้ขยมแล้วเอาขยมดิ
ขยมขยม
นี่ครับสแลกโบกระแทกนะครับ อ๋อ ประมาณนี้นะครับนี่คนขึ้น น่าจะประมาณสี่ร้อย สี่ร้อยโล ตัวสูง ยางบางอยากจะเตี้ยอยากจะมุด แต่ ไม่อยากเว้านะครับจัดให้คือเก่าแหละครับ นี่ครับเบิ่งโตแต่ละคน บางนี่ร้อย บางนี่ก็ร้อย แซม จากโล แปดสิบหก นี่นะครับ
ไม่ได้ถาม
จะประมาณ สามร้อยสี่ร้อยโลนะครับ กับเวลามันนั่งเขามันจะบกกระแทกนะครับจะโดนแค่ลูกยาง นะครับ ครับผมเนี่ยครับทรงรถเปล่าก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับประมาณสามนิ้วสอด ประมาณสามนิ้วสอดเบื้องระยะเด้งข้างล่างครับ นี่ระยะเด้งข้างล่างนะครับ โนถุงเน้นสดนี่นะครับโนเว้าด้วย เป็นไดพี่น้อง ระยะเด้งกับประมาณนี้ นี่นะครับ เหลืออยู่ประมาณ นิ้วครึ่ง อ่าคือว่านุ่มใส่ได้นะครับสำหรับรถที่บริวารจะซีแล้วก็เป็นรถตัวสูงนะครับ อ่า สนใจเข้ามารถนะครับ เอ็นไอสาขาสองแยกมาเตยหรือ สะดวกที่ไหนเข้าที่นั่นได้เลยนะครับสวัสดีครับ